สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ day 2 แล้วนะครับ ของการ อยู่เมลเบิร์น เดี๋ยวกำลังจะไปกินกาแฟนะครับ คาเฟ่ชื่อ Exil ครับเป็น คาเฟ่ roaster ชื่อดังก็ บาริสต้า ในทีม Exil นะครับ ก็ เพิ่งเข้ารอบ semi-final ของWorld Barista Champion เมื่อวานนะครับที่งานก็ สาขานี้ มีน้องคนไทย ชื่อแทนนะครับ น้องที่สนิทกันทำงานอยู่ด้วย แล้วก็น้องบอกว่าเป็นร้านที่ยุ่งที่สุดอะไรเงี้ยของทั้งหมดทุกสาขาของเขาอะไรเงี้ยแต่เรามาเช้าอยู่ยังพอมีที่นั่ง เดี๋ยวมาเข้าเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า เป็นยังไงว่าเป็นยังไงไป ทำเลดีเลยนะครับ
มันเป็นทางผ่านนะคะรถไฟใต้ดิน
ใช่ แล้วอยู่แบบ กับ tram อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นตึกออฟฟิศข้างบน นี่รถไฟ Melbourne Central Station อ๋อ เป็นแบบสถานีใหญ่เลย ไป เดี๋ยวเข้าไปกินกัน ได้โต๊ะนั่งแล้วนะครับ ก็อันเนี้ยจะแบ่งเป็นสองโซนก็คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าอย่างเมื่อกี้ที่ต่อแถวกันยาวๆ ก็จะเป็น take away ซึ่งแบบมีเยอะมากเลยเพราะว่ามันอยู่ตรง Melbourne Central Station เนาะก็ คนจะแบบเข้าออกแถวนี้เยอะอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยแอบนั่งอยู่ตรงนี้ก็ tram วิ่งผ่าน ส่วนตรงโน้นข้างใต้ดินก็จะเป็นรถไฟใต้ดินอะไรเงี้ย แล้วก็มีออฟฟิศมีแบบว่า shopping center อยู่แถวนี้อะไรเงี้ย ก็ ส่วนกินในก็ต้องจะแยกออกมาอีกแถวหนึ่งก็ต้องมายืนรอ แล้วก็น้องพนักงานเสิร์ฟก็จะมาถามว่ามากี่คนอะไรเงี้ยครับ อย่างเรานี้มา5คนวันนี้เดี๋ยวมีเพื่อนๆตามมา ก็เมื่อกี้เห็นน้องยืนชงอยู่ น้องก็เพิ่งมาเมลเบิร์นได้แค่ประมาณ3เดือนเนาะแต่ว่าน้องมีประสบการณ์ทำงานแบบเยอะแล้วก็เก่งมากอะไรเงี้ยเจ้าแทนเดี๋ยวพาไปแอบดูว่า step การทำงานของน้องเป็นยังไง แล้วก็ความยุ่งขนาดไหนไปเดี๋ยวไปดูกัน เอออาจจะพาไปดูแอบพาไปดูน้องทำงาน เมื่อกี้ขออนุญาตเขาถ่ายละ <laughs> Yeah, sorry. เครื่องสวยครับ KB 90 ดู flow น้องทำงานนะครับ เครื่องเป็น Mythos แล้วก็ Mazzer นะครับ แล้วก็มี EK อยู่ด้านหลัง เครื่อง batch brew เอสเปรสโซ่สองเครื่องนะครับสามหัว เป็นหกหัว สวัสดีครับ <laughs> อย่างยุ่งนี่ขนาดเช้าอยู่นะเนี่ย ลาเต้อาร์ตไม่เน้นนะครับ <laughs> เน้น speed นะครับ ถึงบอกว่า speed bar ของแท้ นี่ครับชีวิตเด็กไทยในเมลเบิร์นนะครับ นี่น้องแบบเก่งแล้วนะ ใครที่อยากจะมาทำงานใช้ชีวิตอยู่เมลเบิร์นก็
คนลาวว่าคือคนไทย
ครับสวัสดีครับ <laughs> ใครจะมาใช้ชีวิตอยู่ในเมลเบิร์นก็เตรียมตัวมาให้ดีนะครับ แม่งยุ่งจริง น้องก็ถือว่าโอกาสดีนะครับ ได้มา แล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองรัก แล้วก็ในร้านที่ดีด้วยนะครับ ร้านนี้บาริสต้าเข้ารอบ semi-final ของ World Barista นะครับ ซึ่งถือว่าโอกาสดี แล้วก็มีน้องคนไทยคนหนึ่งทำเป็น senior อยู่ที่นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะก่อนยุ่งมาก เกะกะเขานะครับ นี่ piccolo หรือว่าในเมนูเขาเป็น short macchiato นะครับ อันนี้คนเริ่มเยอะละ ก็อันนี้กินเสร็จแล้วนะครับ
ดูกันเกลี้ยง
เกลี้ยงอันนี้เบาๆเบาๆเพราะว่าจริงๆเดี๋ยววันนี้มีไปประมาณ
อร่อยมาก
3-4 ร้านก็เลยแบบมาสตาร์ตตรงใกล้ๆโรงแรม แล้วพอดีแบบน้องทำงานอยู่ก็เลยมานะครับ ก็บรรยากาศร้านตัวร้านน่ะค่อนข้างใหญ่นะถ้าเป็นไซส์ที่นี่กลางเมืองขนาดนี้แล้วก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่น่าจะไม่แน่ใจแต่ว่าดูประมาณคร่าวๆน่าจะมีประมาณสัก 80-100 seat เนาะแล้วก็ takeaway ก็ยุ่งรสชาติก็โอเค ไม่ได้บอกว้าวแบบว่ามาก แต่ว่าเหมือนเป็นแบบ Everyday Coffee หรือว่าเป็นร้านที่แบบว่าร้านที่แบบขายดีอ่ะเออแบบทำเลหรือว่าแบบเป็นแบบ business area อะไรเงี้ยแบบรสชาติไม่ได้แบบว่าไปนั่งแบบ specialty เลือกเมล็ดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเป็นแบบ feel คาเฟ่มากกว่า แล้วก็ flow การทำงาน staff ดี น้องแบบดูแลดี แล้วก็พนักงานเอ้ยแล้วก็ลูกค้าเยอะมากครับ เนี่ยมาแป๊บเดียวเต็มร้านละตอนเข้ามายังไม่เต็มนะเต็มร้านแล้วคนนั่งกันแบบ แล้วทุกคนแบบว่า
ลูกค้า turn ตลอด
enjoy กับแบบว่าสิ่งที่ดื่มสิ่งที่กินอะไรเงี้ย แล้วก็ take away ก็ต่อแถวตลอดยาวมากอะไรเงี้ย พนักงานเห็นตรงโซนบาริสต้าก็แบบ5-6คนอ่ะ
น้องเหนื่อยแล้วเนาะ
เครื่องแบบ เครื่องสามหัวสองตัวครับ ที่แบบ business กาแฟที่นี่มันแบบใหญ่โตมากอะไรเงี้ยไม่อย่างบ้านเรายังต้องใช้เวลาอีกหลายปีอะไรเงี้ยกว่าที่จะเปลี่ยน เขาเรียกอะไรลูกค้าหรือว่าเปลี่ยน พฤติกรรมของคนให้เริ่มทานแบบนี้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมากแล้วมากกว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้วันนี้แอบพามาดูชีวิต น้อง ที่เมลเบิร์นนะครับ ถ้าใครรู้จักน้องก็ไม่ต้องห่วงครับ น้องสบายดี ชีวิตดี อาหารการกินดี งานดี ประมาณนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันที่ร้านอื่นอีกเดี๋ยวจะไปร้านอีกหลาย ๆ ร้าน ร้านนี้ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ให้เป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า มีแบบมาดูชีวิตน้องด้วยอ่ะประมาณนี้ โอเค bye
I knew
มาทันไหมเนี่ย นั่งอยู่ตรงกลาง
เนี่ยขนยังลุกอยู่เลยอ่ะ
นั่งอยู่กับพี่ตูน
ขนยังลุกอยู่เลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปแล้ว
มันเป็นไปได้ยังไง สุดยอด
เป็นปีแล้วค่ะพี่น้อง
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากดีใจที่สุด
เพื่อนร่วมงานกลายเป็นแชมป์โลกไปแล้วอ่ะ
โห ก็แข่งด้วยกันมา6 ปีแล้วเห็นเขาซ้อมอย่างเงี้ย6 ปีที่ผ่านมา แล้ววันนี้คือถึงแล้วอ่ะ มันที่สุดแล้วอ่ะ
เออ
ดีใจเหมือนได้เองป่ะ
โอ้ย
ดีใจยิ่งกว่าได้ ดีใจยิ่งกว่าได้เอง เย้ Where's the after party?
แล้ว
Yeah.
<laughs>
พรุ่งนี้ไม่ต้องทำแล้วงาน
ปิดร้าน
ปิดร้านที่รอมันต้องฉลองแล้ว
ปิดร้านปิดร้าน
เฮ้ยเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวมีคอนเทนต์ เดี๋ยวทำคอนเทนต์กับแอนโทนีทิ้งไว้ต้องไปจบก่อน
โอเคเนี่ยรอดูอยู่ เพราะเราก็เป็นคนที่แข่งหลายครั้งเหมือนกัน
คอนเทนต์เส้นทางอ่ะพี่อะไรที่ทำให้เขาคุยกันตลอดแล้วแบบ อะไรคือเส้นทางที่ทำให้เขาแบบสู้มา6-7
อืม
ปีจนกว่าจะมาถึงที่หนึ่งอ่ะ
อืม
ติดตามได้
เพราะ
แต่เดี๋ยวต้องรอให้เขาหายยุ่งก่อนนะเพราะตอนนี้เป็นเซเลบริตี้ไปแล้ว
ใช่
ต้องรอให้นางหายยุ่งก่อน
ก็ตอนแรกก็ดูตอนที่แข่งออสเตรเลียเขาได้เพราะเราไม่รู้จักเขาไง แต่รู้ว่าเขาทำอยู่ร้านมุกพอเขาได้อะเรายังรู้สึกแบบ
ใช่
เอ้ย คนนี้คือใครอะไรเงี้ย แต่ว่าดูเขา present แต่ว่าเหมือนแบบเขาแบบ present นิ่งมากอะแล้วก็มีความแบบว่าความแล้วก็แบบ
ฉายาที่เจ้านายเคยให้คือ The Ice Man
เออแบบนิ่ง
คือเป็นคนที่แบบ
เย็นแบบ
ไม่รู้เลยว่าตื่นเต้นดีใจ
เออเออเออ
หรือว่าตกใจหรือไม่โอเค คือไม่รู้เขาจะแบบนิ่งมาก
ก็เมื่อวานตอน semi อ่ะ เราแบบยังคุยแบบ13แล้วอ่ะ ยังแบบ signature ยังไม่เสิร์ฟเลยเขาช้าหรือเขา chill หรือเขา
ชิลชิล
นิ่งวะอะไรเงี้ยเออแบบเออเจ๋งดี ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปติดตามดูที่มิดมุกแล้วกัน ว่ากว่าจะมาเป็นแชมป์โลกยากขนาดไหน
ใช่มันมี6 ปีอะกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย
โอ้ยยังเราก็ยัง
เออเออเออ
สู้ได้ไหม
กลับกล้องไหมกลับกล้อง
เออ เราก็ยังสู้ได้เว้ย
มามันยังไงนี่นี่นี่เห็นไหมใส่หมวกมาเตรียมพร้อมเลยอ่ะ
เชียร์เต็มที่เชียร์เต็มที่
ตอนที่เขาประกาศผลอ่ะ
มีค่านะเนี่ย
ตอนอะ
เนี่ยถ้าไปเซ็นปุ๊บมีราคาเลยเนี่ยหมวกเนี่ย
ก็เสื้อนี่คือซื้อมาแล้วคิดมาแล้วว่าต้องติด วางแผนมาตอนประกาศอ่ะแบบขนลุกแบบลุ้นจนแบบเหมือนน้ำตาไหลดีใจไปกับเพื่อนนะเพราะแบบ
เออ เพราะ
เราเห็นเขามาตั้งแต่วันที่สู้มาด้วยกันอ่ะแต่วันนี้เพื่อนไปก่อนแล้วนะ
มัน สุดยอดเลยเรา
ปีหน้ามันต้องเราปะวะไม่รู้เหมือนกัน
ปีหน้าก็ต้องเราแล้วแหละ ปีหน้าก็ต้องเราแล้วแหละ
พูดไปเรื่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจเนาะ
ใช่เพราะว่าคุยกันตลอดแล้วแบบเหมือนเขาเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราแบบทำไปทุกวันทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคดีใจด้วยที่มีเพื่อนร่วมงานเป็นแชมป์โลก
ก็ ดีใจเหมือนกันเอ้ยมันพรุ่งนี้ต้องมาทำคอนเทนต์ Axil หรือเปล่า
เอออยากไปเลยอ่ะ เออโอเคก็ประมาณนี้ 2022 เมลเบิร์นเนาะดีใจกับแชมป์โลกด้วยนะถ้ามีโอกาสจะไปขอลายเซ็นซะหน่อย
แชมป์โลกคนล่าสุด
ถ้ามีโอกาสจะให้เขาไปจับมือซะหน่อยเผื่อเราจะได้แชมป์ประเทศไทยบ้าง
เฮ้ยเทคนิคดีเดี๋ยวให้เขาจับมือ
เออแบบส่งกำลังใจให้หน่อย
ขอบัตรจับมือหน่อย
ขอส่งกำลังใจให้หน่อยแบบว่าเราก็มีความฝันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เผื่อพลังดีๆมันจะมาถึงเราเนาะโอเคไป
สุดยอดไปเลยบ๊ายบาย